มะระมาแล้วไปดูเลยผมจะไปเที่ยวไหนมั่ง
ภาระนะครับ
ไป ทำไรอ่ะอุ้ย
งงไปหมดเลย
มะระDiary ไฮพี่ๆมะระมาแล้ว สุดหล่อขวัญใจ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยนะ ไปดูเลยผมจะไปเที่ยวไหนมั่ง แอบก่อน พ่อไม่เห็นหรอก
มีหมา
อุ้ย
อยู่ในรถครับหมากำลังตะเกียกตะกายมาครับโอ้โห
เห็นเฉยเลย
ออกมาแล้วครับ
สาแอบตั้งนานนะ
หมาละครับอันนี้หมาละครับเป็นได้หลายแบบครับเป็นได้ทั้งผักคือมะระหมาคือหมาละแบบหนึ่งก็เป็นภาระนะครับ
อุ้ยภาระอะไรไม่ใช่ภาระออกจะมีประโยชน์ นี่ผมมารดน้ำต้นไม้ที่พื้น จานชามอยู่กับผมก็สะอาดหมดอ่ะ บ้านก็สวยดูผมจัดการหมดเลยโหมีประโยชน์จะตาย
มะระ
เรียกไหม
จะไปหาหมอรู้เปล่าเนี่ย
อุ้ย
หมอจะฉีดวัคซีนรู้เปล่าเนี่ย
อันนี้จะบอกไปเที่ยวอ่ะ อุ้ยพ่อโกหกอ่ะ ไม่เอาไม่ฉีดยาไม่เอา งอนพ่อแล้วทั้งพ่อทั้งแม่เลยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ถึงแล้วเหรอ ไม่เจอคุณหมอจะดุไหมอะแต่ผมรอเขาไม่ดุผมหรอกเนาะ ไป พี่พยาบาล อุ้ยทำผมเบาๆนะ ทำไรอ่ะอุ้ยพี่พยาบาลนับก่อนดิ1 2 3มานับหน่อย อุ้ยต่อไปเข็มมาแล้วเหรอ เข็มมาแล้วเหรอ
ฉีดวัคซีนครั้งแรก มาละ อุ้ย
มันก็ไม่ได้เจ็บมากนะ
อุ้ย เอาไม่ร้องเลย ฉีดเสร็จแล้วไม่ร้องเลยงงหมอก็งงหมาก็งงนิ้วก็งงงงไปหมดเลย
สบายตัว นี่ ไอ้พวกหมาตัวอื่นมันกระจอกสู้ผมก็ไม่ได้นี่ไม่ลองสักแอะ บ๊ายบายนะครับคุณหมอสวยๆ กลับบ้านกัน
ฉีดยาไม่ร้องแต่ว่าวัดไข้ร้อง
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
อะไรใครร้องแม่พูดไปเรื่อย เชื่อไหมพี่เชื่อผมนะ โอ้ยมีทะเลมีหาดทรายอุ้ยนั่นน้องพุดเดิ้ลสุดสวยโอ้ยหมอ หมอจ้า โอ้ฝัน
มีเสื้อแล้ว
หล่อดิ
มีคนมีเสื้อใส่แล้ว
เห็นไหมเสื้ออียอเหมาะกับมะระ วันนี้พอแล้วนะเหนื่อยแล้ว แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับกับมะระDiary ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน tvmunk วาไรตี้ไว้ด้วยนะ เจอกันครับ
มาลา ว้า
มาละอัพ
โอ้ย